หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านคลองงิ้ว หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยกรดพัฒนา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท บ้านคลองงิ้ว ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยกรดพัฒนา จังหวัดชัยนาท ปัจจุบันบ้านคลองงิ้วมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 3,492 คน มีกองทุนที่ก่อตั้งขึ้นในชุมชนประกอบด้วย กองทุนหมู่บ้านบ้านคลองงิ้วหมู่ที่ 2 ก่อตั้งปี 2544 กองทุนแม่ของแผ่นดิน ก่อตั้งปี 2563 กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ก่อตั้งปี 2537 และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ก่อตั้งปี 2565 โดยมีสถานที่ราชการและศาสนสถานสำคัญในพื้นที่ ประกอบด้วย วัดคลองงิ้ว ศาลาประชาคมบ้านคลองงิ้วหมู่ที่ 2 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองงิ้วหมู่ที่ 2 ตำบลห้วยกรดพัฒนา โรงเรียนบ้านคลองงิ้ว บ้านคลองงิ้วได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของกรมการพัฒนาชุมชน ในปี 2563 และได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้สำหรับขับเคลื่อนการบริหารจัดการหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน มีคณะกรรมการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองงิ้ว นายสุรินทร์ หัตถี ประธานคณะกรรมการ นายไพโรจน์ นิพนธ์ รองประธาน นางสาวณัฐสุดา โตปุย กรรมการและเลขานุการ นางสาวจรินทิพย์ สุขนิ่ม กรรมการ นางสาวทิติมา คล้ายศรี กรรมการ นางแสงจันทร์ อยู่เจริญ กรรมการ นายสมพงษ์ พุกหนู กรรมการ นายชาย หงส์ทอง กรรมการ นายช้อย เจแสง กรรมการ นายเชิด ปานเจริญ กรรมการ นายน้อย บุญพ่วง กรรมการ ผลสำเร็จของการดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมตามแนวทางหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสรุปได้ดังนี้ การส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี การสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านคลองงิ้วหมู่ที่ 2 ขับเคลื่อนโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน เพื่อสร้างคลังอาหารของหมู่บ้าน โดยร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสรรคบุรี การส่งเสริมให้มีการเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคผลผลิตภายในครัวเรือน เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ และการส่งเสริมสนับสนุนการแปรรูปผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคเพื่อสร้างรายได้ การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การส่งเสริมกิจกรรมถังขยะเปียกครัวเรือนลดโลกร้อน เพื่อนำขยะที่เหลือจากการบริโภคภายในครัวเรือนกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง โดยเฉพาะเศษอาหารที่สามารถนำมาทำเป็นสารอาหารบำรุงดินได้ กิจกรรมส่งเสริมการจัดระเบียบพื้นที่ เช่น การปลูกผักสวนครัวเป็นรั้วหรือแปลงอย่างเป็นสัดส่วน สร้างความสวยงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่พื้นที่ ควบคู่กับการปลูกไว้เพื่อบริโภค การจัดเวรประจำวันในการดูแลพื้นที่ เป็นต้น การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม กิจกรรมปฏิบัติศาสนกิจในวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนในวันสำคัญของชาติ จัดแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพของคนในหมู่บ้าน การบริหารจัดการชุมชนเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ มีคณะกรรมการหมู่บ้านทำงานขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน โดยทำงานอย่างบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ และส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านสามารถสะท้อนปัญหาหรือความต้องการได้โดยตรง ผ่านการจัดเวทีประชาคม หรือการประชุมหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาและบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยได้นำข้อมูลจปฐ.และกชช.2 ค ที่สะท้อนข้อมูลระดับครัวเรือน หมู่บ้าน มาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีเครือข่ายนักสื่อสารสังคมประจำบ้านคลองงิ้วหมู่ที่ 2 เป็นตัวกลางที่เชื่อมโยงการนำเทคโนโลยีมาใช้สร้างภาพลักษณ์หรือฐานข้อมูลอื่นๆของหมู่บ้าน การมีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านคลองงิ้วมีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง เช่น การฝึกอาชีพให้แก่คนในชุมชนที่มีการรวมกันเป็นกลุ่มอาชีพ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ มีการบริหารจัดการกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการจัดสวัสดิการและกิจกรรมจากกำไรของกองทุนชุมชน เช่น สวัสดิการสำหรับช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ทุนการศึกษา เป็นต้น เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน บ้านคลองงิ้วได้ดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติเป็นวิถีเรื่อยมา จนได้รับการประเมินตามหลักเกณฑ์ของกรมการพัฒนาชุมชน มีศูนย์เรียนรู้ชุมชน บ้านคลองงิ้วมีศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของนางสาวณัฐสุดาโตปุย เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนที่คอยให้ความรู้เกี่ยวกับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตประจำวันให้แก่คนในพื้นที่ บ้านคลองงิ้ว สวัสดีค่ะ